ฮัลโหลถึงไหนแล้วเนี่ย รอตั้งนานแล้วเป็นชั่วโมงยังมาถึงสักที รีบมาเลยนะ
ขอโทษนะครับพี่พอดีรถเสียเลยมาช้าครับ
โหมึงอีกแล้วเหรอครั้งที่แล้วก็มึงครั้งนี้แล้วก็มึงมาช้าทุกรอบเลยมึงอีกแล้ว
ขอโทษนะครับพี่แต่พี่ก็ไม่ต้องตีผมก็ได้นะครับ
ตีมึงแล้วไงตีมึงแล้วไง กูจะส่งลูกค้าไปสนามบิน ไปช้าทุกรอบเลยเพราะว่ามึงนี่แหละครั้งนี้เราก็มึง
ขอโทษนะครับแต่ผมรีบแก้ปัญหาให้นะครับ
แก้ปัญหาแก้ปัญหาแก้ปัญหาครั้งเดียวมึงก็พูดแบบนี้สุดท้ายก็ช้าหมดเลย รอบนี้กูจะฟ้องบริษัทมึงแน่
พี่ครับผมขอร้องเลยครับอย่าไปฟ้องบริษัทผมครับผมยังมีครอบครัวอยู่ครับ
หลบไปรีบส่งไปซะ
พี่ครับรถพี่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครั้งที่แล้วมึงไม่รู้หรอเครื่องดับเครื่องดับเครื่องดับว่าไง
เดี๋ยวผมรีบส่งให้เลยครับ
นานไหมครับ
อีก10 นาทีครับ10 นาทีครับ เบ็ดเดียวครับเบ็ดเดียวก็เสร็จแล้วครับ
แล้วจะมองกูทำไมรีบส่งซะ เหมือนคนติงตรงเลยวะ เสียยัง
เรียบร้อยครับพี่เรียบร้อยครับ
หลบไปซะ
ครับครับ เซ็นทรัลต้องซ่อมอีกคันหนึ่งเหรอครับ แต่ มอเตอร์ไซค์ผมเสียนะครับ อ๋อครับครับเดี๋ยวผมเรียกเก็บไปก็ได้นะครับ
มองอะไร ขึ้นรถสิ มึงเล็บเก็บมาไม่ใช่หรอ
ทะเบียนรถ638ใช่ไหมครับ
ใช่ไงมึงไม่เห็นหรอ
กูเป็นคนเรียกเก็บเรียกเก็บเรียกเก็บ
แล้วพี่เราไปไหนครับ
สิงทับสิงทับสิงทับมึงไม่ดูหนังเอฟเลยเหรอ
พี่ครับ ใส่เข็มขัดเลยครับ
กูรู้กูรู้กูรู้ไม่ต้องพูดก็ได้
ผมแค่ตึงเฉยๆครับ
ไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่น กูไม่ใช่กุนติงตรงเว้ย นำไหมกว่าจะถึงอ่ะ
ถ้ารถติดอะประมาณ1 ชั่วโมงครับ
หืม
โอ้ขึ้นชั่วโมงถึงแล้วครับ
หืม
10 นาที10 นาทีก็ถึงครับ
แล้วมึงอะไรไปขับไปซะ
พี่ครับแล้วเราจะไปไหนครับ
เมื่อกี้กูบอกมึงไปแล้วไงเซ็งทำเซ็งทำเซ็งทำรีบๆไปซะ ขับยังไงให้ตับวะ
ไฟตับ
哎呦我的妈！
ส่งยังไงวะส่งยังไงวะส่งยังไงวะ
ขับยังไงวะ
ส่งยังไงวะ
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 ขับยังไง